สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้นะคะครูก็จะมาแนะนำนักเรียนทุกคนในการเข้าเรียนแบบออนไลน์นะคะ โดยใช้ Google Classroom ครูจะบอกวิธีการลงชื่อเข้าใช้ครั้งแรกนะคะ ขั้นที่หนึ่งให้นักเรียนไปที่ classroom dot google dot com แล้วคลิกไปที่ Classroom ขั้นตอนที่สองให้นักเรียนป้อนชื่อผู้ใช้ของนักเรียนเองแล้วก็คลิกถัดไป ขั้นตอนที่สามให้นักเรียนป้อนรหัสผ่านแล้วคลิกถัดไป ขั้นตอนที่สี่หากมีข้อความต้อนรับปรากฏขึ้น ให้นักเรียนอ่านแล้วคลิกยอมรับ ขั้นตอนที่ห้าหากนักเรียนใช้บัญชี G Suite for Education ให้คลิกนะคะว่านักเรียนเป็นนักเรียนนะคะ ขั้นตอนที่หกคือคลิกเริ่มต้นใช้งานนะคะ ก็จะมีเพียงแค่หกขั้นตอนเท่านั้นนะคะ นักเรียนก็จะสามารถพบปะพูดคุยนะคะทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆแล้วก็คุณครูได้นะคะครูก็มีสิ่งที่แนะนำนักเรียนนักศึกษาเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ